สวัสดีครับ วันนี้อู่มุ่งเจริญได้ส่งมอบ ฮีโน่ เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ รถบรรทุกท้ายลาดนะครับผม บรรทุกแมคโคร อเนกประสงค์เปิดข้างได้นะครับผม พร้อมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ส่ง ไปจังหวัดสงขลานะครับ เปิดข้างได้นะครับ เว้นช่องติดเครน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อู่มุ่งเจริญนครปฐม ฮีโน่ เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ รถอเนกประสงค์ ความยาว ห้า เมตร เว้นช่องติดเครน แปดสิบ เซนนะครับ คันนี้สำหรับคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไฟหลังคา เป็น แอล อี ดี นะครับผม พร้อมสัญญาณไฟเลี้ยวข้างซ้ายขวานะครับ ตอนนี้กำลังใส่ร่องเสานะครับ ช่วงแขนพอดีครับ ถ้าถ้าแผงยาวไปก็สุดแขนพอดี ไม่มีกำลังยก
ได้พี่
อ่า ปิดข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรถแมคโครตัว ห้า ตันนะครับคันนี้ Hino เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ กันชนท้าย ใน ฝากกดไลค์กดแชร์อู่มุ่งเจริญนครปฐมไปด้วยนะครับผม อู่มุ่งเจริญนครปฐมที่ตั้งเลขที่หนึ่งสี่หก ตำบลทับหลวงอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด นะครับ ด้านบนจะเป็นไฟสปอตไลท์ส่องสว่างนะครับ ส่องสว่างด้านท้ายนะครับ เพื่อให้การมองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ เป็นสวิตช์แยกนะครับ คันนี้ ต่อสวิตช์แยกให้เป็นสวิตช์สปอตไลท์ เอฟ ซี เก้า เจ Euro สาม นะครับผมเว้นช่องติดเครน แปดสิบ เซนนะครับ ที่แขวนยางอะไหล่เอาไว้ท้ายนะครับ สำหรับคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่มุ่งเจริญนครปฐมไว้ด้วยนะครับผม ผมนายเสกสรรสมเนขอ สิ้นสุดการแพร่ภาพสดแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ